วัสดีค่ะ ใหม่ซุงค่ะ วันนี้น้องแป้งจะทำยำนะคะทุกคน อันนี้คือผักทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือผักชีค่ะ หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี ขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายนี่ ขึ้นฉ่ายหอมนะคะ หอมมาก แล้วก็สองแล้วนะ สามก็คือกะหล่ำปีหั่นค่ะ สี่ก็คือผักบุ้งสดนะคะ ทุกอย่างในนี้ ในกะละมังนี้คือผักสดทั้งหมดเลย และน้องแป้งนะคะ ได้ลวกเส้นไว้ค่ะ ก็จะเอามาใส่เลยค่ะ นี่ ลวกไว้นิ่มๆแล้วนะคะ ชอบผักกันใช่ไหมคะ กินผักกันค่ะ แล้วก็ใส่ประมาณนี้ โอเคนะคะ ประมาณนี้ได้นะ แล้วก็เครื่องปรุงของน้องแป้งในวันนี้ หนึ่งก็คือ หอมเจียวก่อนเลยค่ะ นี่ หอมเจียวยั่วๆ สักสอง แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ ใส่ไปเลยสามช้อน ยิ่งใส่ยิ่งนัว แล้วก็พริกขั่วน้ำมันค่ะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
พอ พอ
พอเหรอ แต่ว่าเติมไอ้พริกอันนี้นิดนึง พริกที่ไม่คั่วน้ำมันนะ แล้วแต่ความชอบ แล้วก็เติมน้ำมะนาวลงนิดนึง เดี๋ยว อู้ เยอะไปไหมคะ แล้วก็ผงนัวนิดนึงค่ะ พอแล้ว แล้วก็เกลือ
เกลือ
จริงๆ เกลือไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ว่าใส่ซีอิ๊วน้ำ
ซีอิ๊วดำน้ำจางค่ะ วันนี้ ใส่ไปค่ะ ดูแค่เครื่องก็ ขยำค่ะ ขยำขยี้ไป
อื้อหือ น่ากินเลย
อย่างนี้เลยค่ะ เอาเข้ามาในนี้นิดนึง อันนี้ทำกินเองได้ง่ายๆ กินแทนข้าวได้นะคะ บางคนที่แบบว่าลด
ลดไขมัน
ไม่อยากลดไขมัน
อยากกินข้าวแบบนี้ก็ได้
แล้วก็เราเติมน้ำจางได้ ต้องได้กินคนละจาน คนละจาน คนละถ้วย คนละถ้วย อย่างนี้เลยค่ะ น้องอยากกินตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเนี่ย
ใช่ กล้องชัดมากเลย
นี่เลยค่ะ
แม่ค้าคนงามนะครับ
ดูจ้า สวยไหม สวยไหม
โอ้ย
นี่ก็ตักกินได้แล้วจ้า ลองชิมดู อยากให้มันดำก็ใส่น้ำจางอีก ชิมดูนะ
ชิมดู
ไม่ อร่อยมาก มีความเปรี้ยวด้วย บางคนที่ชอบใส่น้ำตาลนะคะ เติมได้เลยค่ะ สุดยอด โอ้โห อร่อยมาก แต่ถ้าเป็นน้องแป้งก็เติมน้ำใจนิดนึง น้องรีบไปอาบน้ำมากินได้เลยค่ะ
โอเค
โอเค สวัสดีทุกคน อันนี้ตี้ฮ้องว่า ข้าวซอยจุ่งตกนะคะ กำไตนะคะเนาะ ภาษาไทยก็
จุ่งยำ
ยำหมี่เหลือง
ยำหมี่เหลือง
อันนี้ลวกใหม่อีกนะ เมื่อวานกิน เมื่อวานผัด วันนี้ยำ โอเค สวัสดีค่ะ